มาฮะ วันนี้เรามา สอนวิธียิงเซิร์ฟ ยิงห้อง PUBG Mobile นะฮะ ก่อนอื่นนะฮะ เราก็เข้าเซิร์ฟนะฮะ ผมก็เข้ามาแล้วฮะ อยู่ในโหมด Team Deathmatch นะฮะ หลังจากนั้นนะฮะ ให้เราเปิดโปรแกรมดู ไอ พี Port นะฮะ โปรแกรม Live ที ซี พี นะฮะ โหลดได้ที่เว็บไซต์ ดับเน็ต เว็บไซต์ ดับเซิร์ฟ ดอท พี ดับเบิลยู นะฮะ ลิงก์โหลดเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ที่ description ของคลิปนี้นะฮะ เปิดโปรแกรมมานะฮะ กด refresh นะฮะ ผมใช้โปรแกรม แอล ดี Player จำลองนะฮะ ตัวนี้นะฮะ เกมนี้นะฮะ
Killing spree for the blue team! The blue team is in the lead.
ให้เราดูนะฮะ ค่าที่ส่งนะครับ มากที่สุดนะฮะ จะเป็น ไอ พี Server นะฮะ เซิร์ฟนี้นะฮะ พอร์ตมันจะเป็นหมื่นเหมือนกันนะฮะ หมื่นเหมือน Free Fire นะฮะ ไอ พี มันนี่นะฮะ Remote Address แต่ละห้องมันก็ไม่เหมือนกันนะฮะ แต่ก็ใกล้เคียงกันเนี่ยครับ พอร์ต พอร์ตหนึ่งศูนย์หกสามหกนะฮะ เราก็ไปที่เว็บโจมตี ไอ พี นะฮะ
Killing spree for the blue team!
เว็บโจมตี
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
ไปที่หน้ายิงนะฮะ ใส่ ไอ พี นะฮะ พอร์ตเป็นหนึ่งศูนย์หกสามหก หนึ่งศูนย์หกสามหก ยิงไปหกสิบวินะฮะ เลือกเป็น PUBG Mobile นะฮะ ไปดูที่เกมนะฮะ ผมยังไม่ได้กดยิงนะฮะ ตอนนี้เกมปกตินะฮะ เดินได้ปกติหมดนะฮะ กลับมาที่เว็บนะฮะ ผมจะกดโจมตีนะฮะ กดโจมตีไปแล้วฮะ รอดูนะฮะ เอาละฮะ มัน มันแหลกแล้วฮะ มันวิ่งกลับแล้วฮะ เป็นทุกคนนะฮะ ค้างหมดนะฮะ ดูฮะ ดูมันยิงกันนะฮะ เรียบร้อยฮะ วิธียิงฮะ อ่ะ กด stop นะฮะ มันจะกลับมาไหม รอนะฮะ กด stop แล้วฮะ มันจะ delay แป๊บหนึ่งฮะ เริ่มจะกลับมาแล้วฮะ กลับมาแล้วฮะ พิวโอเคฮะ เจอกันฮะ